สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างสูตรมันเข้าเนาะ ถ้า FC ไม่ลืมก็จะได้62เอาสูตรนี้ละลงก่อนเพราะว่ามันเข้า และอีกสูตรหนึ่งมันจะเข้า24 26เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย สูตรที่สองนี่สูตรที่สองมันเข้า เอาสูตรที่หนึ่งนี่มันเข้าอยู่ แต่มันมาเข้าสูตรที่สองวันนี้ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยล่าง จับคู่ วันที่1เดือน8เลยนะโอ้1/8/67/68มาดูกันเลยย้อนดูที่507 507 392ใช้ครั้งที่หนึ่ง ใช้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งคือ243ล่างไปที่06 243 299ครั้งที่หนึ่งคอหนึ่งคอสาม เราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้งหน่วยครั้งที่สาม บวก6คงที่ ใช้10หน่วย ร้อยครั้งที่หนึ่ง ขีดมานี่ จวดมานี่ ก็คือ5บวก0บวก9บวก6 9บวก2บวก2อีกครั้ง6บวก5เป็น1 1บวก9เป็น10ได้0 1บวกไป1แต้มคือ1 2 2เป็น4 9บวก4ได้3 6 9บวก3บวก3นะคะ จับคู่กันก็คือ0 3 0 6 0 9 1 3 1 6 1 9เป็นตัวกลับเลยจ้ะ ออกมาเป็นตัวกลับเลย1991เรากลับมันอยู่แล้วเนาะ คิดว่ามันถูก คิดว่ามันใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บที่ไม่ถูกหวย หวยไทยจะได้ลาวอยู่เนาะ949 246ล่างไปที่91 680ครั้งที่1เลยจ้ะ918ครั้งที่3 1ข้อ1ข้อ3เลขที่ออกคือเอาที่แสนหนึ่งครั้ง10ล่าง1ครั้ง หน่วยบวก6คงที่ หน่วยครั้งที่3ก็คือ9บวก9บวก8บวก6 4บวก6บวก6 9บวก9เป็น18 8บวก8เป็น16เอา6บวก6เป็น12ได้2ไป1แต้มได้3 6บวก6เป็น12 4บวก6เป็น6บวก3เป็น9บวก3เป็น2บวก3บวก3จับคู่ก็คือ2 6 2 9 2 2 3 6 3 9 3 2ไปไหวขนาดนะคะ เวลาไม่ให้แล้ว เวลายังไม่ถึงเลย เรียกไปที่26นะคะ เดินหน้าเข้าตลอดเลย มันเข้าอยู่2คลิปล่าง6คลิปเข้า2คลิป <laughs> ว่าแล้วว่ามันจะเข้าที่น้อยๆมันก็เข้าน้อยๆจริงๆต่อมาเลขที่ออกก็คือ2 4 3 2 4 5 3 4 2 4ล่างไปที่26ครั้งที่1ก็คือ9 9 5ครั้งที่3ก็คือ0 8 4ข้อ1ข้อ3ข้อ1ข้อ3 แสนหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งที่3บวก6คงที่10บนหน่วยบนร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1ก็คือ2บวก2บวก4บวก6คงที่2บวก4บวก9เท่ากับ4บวก4เป็น8 6บวก4เป็น12บวก2เป็น4 4บวกไป1แต้มคือ5 4 5ได้กว่านี้4 5 6ได้5อีก4 5 6 6บวก9เป็น5 6 7 8ได้8 8 9 10 11ได้1บวก3บวก3นะคะ บวก1เบิ่งแต่ผู้เดียว จับคู่กันก็คือ4 5 4 8 4 1 5 5 5 8 5 1อันสมุดเลขที่เจ้าเก็บไว้ใส่เลยเอามาเลย สมุดเลขอัน ที่เจ้าเอาเจ้าไว้อะไร โอ้เป็นหักเป็น ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แคปไว้ลุ้นเลย 4 5 5มี5 55ไม่มีอีก ไม่มีเลย58มีแต่51 85ตัวกลับบอกว่า14415จัดไป85 58กันไว้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ45ตัดทิ้งไป48ตัดทิ้งไปเหลือ3เหลือ4หาง ตัดไปเลย เลขมันออกยากเนาะ10 ปีออกครั้ง48ถ้าไม่ลอกมันไม่ออกหรอก <laughs> แค่วัยรุ่นจ้าเน้นไป5885กลับด้วย4114 5115 55กันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า